เป็นผู้นำยังไงให้ลูกน้องรักค่ะ เราจะต้องหนึ่งมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจความรู้สึกของคนมีความมีเมตตา แต่ไม่ใช่ซอฟต์จนเกินไป และในขณะที่เรามีความเห็นอกเห็นใจ เราจะต้องชัดเจนและเด็ดขาด อย่างที่สองก็คือ พูดเก่ง สื่อสารเก่ง แล้วก็ต้องฟังเก่ง ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวไม่พูดเลย สื่อสารไม่ได้เลย มีอะไรลูกน้องมาพ่นพ่นพ่นก็นั่งเงียบอย่างเดียวเลย หรือจะเป็นแบบสื่อสารอย่างเดียวพูดอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวพูด one way communication แต่ฟังไม่เป็นเลยก็ไม่ดี คุณจะต้องเป็นผู้นำที่มีสมดุลหรือมี balance นะคะ ข้อที่ 3 ถ้าอยากให้ลูกน้องรักนะ เราก็จะต้องเห็นความสำคัญของความก้าวหน้าของลูกน้อง เวลาเราคุยเรื่องงาน คุยประชุมงานหรือมอบหมายงาน ให้เราคิดและถามถึงความก้าวหน้าของน้องเสมอหรือคนในทีมเสมอ เราจะต้องเห็นว่าฉันอยากจะช่วยพัฒนาเธอ ฉันเห็นว่าความก้าวหน้าของเธอมันสำคัญ ไม่ใช่พูดแต่เรื่องยอด พูดแต่เรื่อง KPI ไล่บี้แต่เรื่องงานประจำทุกวันทุกวันแบบนี้ โดยที่ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาเลย เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่สำคัญ เขาเป็นแค่เหมือนม้าใช้งานของเราเท่านั้น และวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือคุณควรจะหัดเป็นผู้นำแบบโค้ชค่ะ หรือ leader as coach นะคะ การเป็นผู้นำแบบโค้ชนะคะ คือเราจะไม่เน้นที่การสั่ง แต่เป็นการเชื่อในศักยภาพของเขา เป็นการที่ตั้งเป้าหมายให้เขาทำแล้วก็คอยให้กำลังใจสนับสนุน แล้วก็อาจจะต้องมีการสร้างระเบียบวินัยต่างๆ นานา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราในฐานะทีมไปด้วยกันค่ะ ถ้าคุณทำสี่แบบนี้ได้เนี่ย คุณจะมีพื้นฐานในการเป็นผู้นำที่สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความรักและความผูกพันให้ลูกน้องเขารักคุณ